ป้อแม่ปี้น้องท่านผู้ชม วันนี้ผมจะจวนหมู่เฮามาดูก๋านทำกระท้อน หรือหมากต้องบ้านเฮานะ กระท้อน หมากต้องนี่นะครับ ถ้าว่าเฮาบ่ดูแล บ่ได้กิ๋นอะ ผ่อแล้วฮะ เนี่ย หล่น หล่นเหียเบอะเหียเบอนะฮะ เนี่ย หล่น ผ่อลูก เน่า เหตุผลตี้มันเน่า เพราะว่าโดนแมงวันทองเจาะ เสียเวลามากนะฮะ เอาอย่างผมนะ เอาอย่างผม ถ้าท่านอยากจะกิ๋น กิ๋นลำนะครับ อุปกรณ์ตี้จะทำใน 1 ปี๋นั้น หลังจากมีหน่วยเต้าหัวแม่มือแล้วนะครับ สิ่งตี้ท่านขาดบ่ได้คือบ่ต้องไปกึ๊ดอย่างอื่นนะ คือห่ออย่างเดียวนะ ห่อ ห่อ ใจ๊มือห่อก็ได้ครับ ใจ๊มือห่อผมจะบ่บอกเนาะ มันง่าย อย่างผมนี่ใจ๊อันเนี้ยนะครับ ผ่อเน่อ ผมจะเยียะหื้อผ่อนะครับ ก็บ่กี่ตังค์ ท่านจ๋ำเป๋นต้องทำนะครับ สิ่งนี้น่ะ ทำง่ายๆ เปิ้นก็มีขายเนาะครับ ถ้ามาซื้อตี้ผมก็ได้ ต๋อนห่อท่านจะต้องทำแผลตั๊ดนี้ เนื่องจากว่าต้องก๋านหื้อน้ำฝนลอดนะ ลอด อ้าวละ ซุกเข้าไปเลยนะครับ ซุกเข้าไป ซุกเข้าไป หนังว่องนะครับ หนังว่องเนี่ย อ้าว สองอันเนาะ หนังว่อง ฮัดนะครับ หนังว่องฮัด นี่มันก็จะเป๋นรูปจะอี้นะครับ สมมุติว่าหมากต้องแก่นน้อยเนาะ แก่นสักหัวแม่มือ แต่บ่าเดี่ยวเฮาเก็บผลผลิตละ นี่ครับ ผมใจ๊ตั๋วนี้เลยผ่อลูก อันนี้ผ่านก๋านห่อนะครับ เฮาอันนี้ซุกเข้าไปนะ ซุกเข้าไป โอ้ อันนี้มันแก่นใหญ่เนาะนะครับ แล้วก็ดึงตั๋วนี้ มันจะลั่นปึ๊บนะครับ มันก็จะห่ออยู่นี่เลย นี่ป้อแม่ปี้น้องหันก่อนะครับ มันก็จะมียางฮัดไว้นี่ นี่ นี่ หันก่อ มันจะฮัดไว้ สมมุติว่าอันนี้มันเต้าหัวแม่มือเนาะ มันก็จะค่อยขยายเรื่อยๆ แมงวันทองไปเจาะบ่ได้นะครับ แมงวันทองเจาะบ่ได้ ทำ 10 แก่นได้ 10 แก่น ทำ 20 แก่นได้ 20 แก่น บ่มีก๋านโดนเจาะนะครับ เพราะว่าแมงวันทองมันเจาะบ่ได้อยู่แล้ว มันเป๋นพลาสติก อ้าว กำนี้ ตะกี้ผมสาธิตเนาะ ว่าห่อ ทีนี้ไม้มันยาวนะครับ เฮาก็เอาแก่นป๋ายสุดปู้นน่ะ นี่ครับ หมู่นี้ผมก็ห่อบนหมดละปู้นนะครับ ตี้เฮายื้อบ่เติง ห่อ ห่อ ได้กิ๋นหมดละครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่ กำนี้ผลผลิต คนอื่นบ่ได้กิ๋นนะครับ เน่าหมด ส่วนอื่น ส่วนผม พอแล้วนี่ แก่นสุดท้ายนะครับ เก็บครั้งสุดท้าย ก๋านเก็บก็ง่ายนะฮะ สิ่งนี้ขาดบ่ได้เน่อนะฮะ เอาละเก็บผ่อเน่อ มาแล้วครับ นี่ ปัดโถโถ ผ่อลู่ ก้าถุงนี่สามแก่นนะครับ ได้ละสามแก่น เอาละนะครับ เอามาแหมนะฮะ แก่นนี้ใหญ่ ปาดโถโถ แก่นนี้ใหญ่ ป้อแม่ปี้น้องเหย โถโถโถ อันนี้เป๋นกิโลปู้นเน่อ อันนี้กิโลแน่นอน เหมาะนะครับ <coughs> หมากต้องตี้เฮาห่อนะครับ มันลูกจะสมบูรณ์ ลำ เดี๋ยวผมจะเพาะหญ้าผ่อเน่อว่าลำงามขนาดใดนะ กึ๊ดเถิงเป๋นละอ่อน <coughs> บ่มีหยัง อย่างอื่นมาสกปรกนะครับ อันนี้สะอาด <coughs> ลูกกุยนะครับ ปี หันก่อ หมากต้องมันพร้อมตี้จะบิอยู่แล้ว เพราะมันแก่ พอนี่ครับ ปาด โถโถ พอละ <coughs> งามครับ งาม <coughs> เหมาะ อันนี้ปุ๋ยฝ้าย ปุ๋ยฝ้ายนะครับ ป้อแม่ปี้น้องเยียะเป๋นสองขยอกเน่อ บ่ต้องลงทุนนัก ถ้าลูกเต้าหัวแม่มือ ต้านก็เอาปุ๋ยสูตร 15 15 15 มาหว่าน แล้วก็เริ่มห่อแล้วนะ เริ่มห่อแล้ว ถุงนี่ก็ต้องใหญ่ เหตุผลเพราะหมากต้องมันจะขยายไปเรื่อย ขยายไปเรื่อยๆ นะครับ ขยายไปเรื่อยๆ พอหมากต้องใหญ่ขึ้นมา เม้าแก่นสักลูกปิงปองนะครับ เฮาก็เอา 0060 หว่านเลย หว่าน แล้วก็รอเก็บเกี่ยว แต่ว่าต้านต้องห่อนะ ใค่ได้กี่แก่นห่อเลย ต้านใค่ได้ 100 แก่นในเก๊านี้ ต้านก็ห่อ 100 ถุง บ่ต้องไปเยียะอย่างอื่นนะ ห่ออย่างเดียว ตี้ผมเกยประสบผลสำเร็จนี่นะ นี่ ตี้มันตุ้ย มันใหญ่เต้าอี้ 0060 นะครับ ยี่ห้อหยังก็ต๋ามใจ๋ ผ่อแถมกำ นี่นะครับ ปุ๋ยฝ้ายลำ กิ๋นกับข้าวได้ครับ กิ๋นกับข้าวได้ พอดีผมเอาจ๊อนมาเตรียมนะครับ เตรียมไว้ โอ้โห เหมาะ รายก๋านนี่ บ่านวยกั๊กนะฮะ ภูมิใจ๋ อันนี้ผมเยียะกับมือผมเนาะ ป้อแม่ปี้น้องลองจิมผ่อนะครับเนาะ ว่ามันจะหวาน มันจะกรอบ สมกับจื้อว่าปุยฝ้าย เจ้าสมเหมาะ ไปลืมเน่อ ใผก็เยียะได้ เต้าหัวแม่มือ หื้อห่อนะครับ แล้วก็หว่านปุ๋ยสูตร 11 15 15 15 สามตั๋ว รอมันใหญ่อย่างเดียว ไปลืมห่อนะ จะเอากี่หน่วยก็ห่อไปต๋ามนั้นน่ะ เจาะฮูตังลุ่มเหีย กั๋นน้ำมันขัง ใส่ 0060 แล้วก็รอเก็บนะครับ รับรอง 100 แก่น ต้านได้ 100 แก่น รายก๋านบ่านวยกั๊กคงจะมีคุณงามความดีบ่นักก็น้อยเนาะครับเนาะ ก็ขอหื้อต้านจ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งเน่อ กดซับสไครบ์ หื้อแก่บ่านวยกั๊ก บ่มีหยังจะตอบแทนน้ำใจ๋ป้อแม่ปี้น้องละครับ ก็ขอเจิญจวนป้อแม่ปี้น้อง กิ๋นนะครับ หื้อลำ ขอบคุณครับ